สวัสดีคร
เดี๋ยว สวัสดีคัรับสวัสดีนะเล็ก
บ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาเดินเล่นกันเนาะ
เดี๋ยวไปดู
นี่ 5 โมง5 โมงกว่ายัง
โอ้ นี่5 โมงกว่า5:20กัน
แดดยังเปรี้ยงเลย
ใช่อากาศดี
โรงพยาบาลวันนี้มันมีอะไรนะ ทุกวันพุธ
ตลาด SRK Food Truck นะ ก็เป็น
food truck แปลว่า food ที่แปลว่าพื้น
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
แปลว่าอาหาร
เออ
ไม่ใช่ฟุตที่แปลว่าเท้านะไม่คนละเรื่องกันนะ
ผมจะพูดอย่างนั้นแต่กลัวดราม่าอีก
ไม่บอก ทรัคก็หมายถึงว่าเป็น รถไง
ดี
รถบรรทุกไง
เออ
ของ SRK ก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
อืม
เป็นชื่อย่อนะ SRK รู้จักนะ
อ๋อ นาเล็กลงไปหลายคลิปไปดิท่า
โอ้ยลงหลายคลิปแล้ว
ใครอยากดูคลิปเยอะๆก็มาดูที่ช่องนาเล็ก
ครับ เข้ามาดู
อืม
บรรยากาศดูบรรยากาศกัน
เฮ้ยแต่เราไม่ได้ใส่แมสมามันจะน่าเกลียดไหมเนี่ย
โอ้ ไม่ได้
จังหวะเรามาเดินเล่นนะเนาะ
เกี่ยว
เออ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ค่อยใส่ใจเรื่องแมสเมิร์ดนะ
ผมก็ไม่ได้อะไรนะก็จะถ่ายผมกับนาเล็กเป็นหลักนะ ถ่ายร้านอาหารก็มีหลายร้านเนาะ แต่มันเป็นพวกร้านอาหารที่เราไม่ค่อยได้มากินมาอะไรอะไรเท่าไหร่
มันไม่ใช่สไตล์ของนาเล็กอ่ะ
อืม
ก็คือเดินดูเดินถ่ายให้ชมนะว่ามันมีร้านแบบนี้
เออ อ่า
เพราะว่า กาแฟก็กินแล้ว
<laughs>
ก็ไม่รู้จะไปกินอะไรก็
กินตอน กินตอนนี้ก็นอนไม่หลับมันนะ
กินไม่ไหวละ
อืม
อย่างอื่นก็น่าจะอิ่มแล้ว ก็รอกินข้าวเย็นไปนะ
เมื่อกี้กินไอ้นี่ไป
คนเยอะนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้กินอะไรนะ
นะ
ผมกินไอ้คล้ายๆจะเป็น แซนด์วิชหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ มีเป็นแซนด์วิชใส่อะไรมั่งอ่ะ
อ่า มีไข่ดาวมีหมูมีอะไร ก็เยอะนะประมาณกี่คันเนี่ย อ่าประมาณกี่คันเนี่ยอาจารย์
บอกว่า40 คันเลยคันนี้
40 คันเลย
มาเยอะ
จากแรกๆนี่มาแค่6-7 คันนะ
ร้านนี้เขาขาย
อืม
โอ้ my god ร้านเนี้ยนะ
อ๋อเหรอ กระบะ
สบะใคร อยากกินข้าว
อืมมีเยอะนะ
เนี่ยกะเพราก็มีนะ เนี่ย
เดี๋ยวส่วนมากขายตอนเย็นก็จะเป็นพวกของกินเล่นของอะไรมื้อเย็นๆได้เลยอาจารย์
วันไหนเธอเหงามากินกะเพรากับเราได้ ร้าน
อ๋อเบเกอร์ร้านเดียวกันเลย
นี่สองฝั่งฝั่งนี้ก็หม่าล่าก็มี
อืม
มะพร้าวปั่นเนี่ย
มะพร้าวปั่นนะ
สยามทาโกะอะไรมันมีอะไรมันเหมือนกัน
กินอะไรอีกไหมอาจารย์
โอ้ไม่หิวอะยังผมยังไม่ใช่เวลาที่จะกินละ
เออยังไม่เวลากิน
Brown Coffee
บาร์คอฟฟี่
ใครชอบกิน coffee ก็
เป็นตรงนี้มันเป็นที่ออกกำลังกายด้วยตอนเย็นมันมีสนามติดกับสนามข้างหลังเป็นสนามฟุตบอล
นี่เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ วันนี้อะไรนะ โอวันนี้ซังโอเด้ง
เนี่ยอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอะเนี่ย
อ่านไม่ออกเลย
ดูแต่หนังญี่ปุ่น ไม่อ่าน
แต่หนังญี่ปุ่นนะดูพอรู้เรื่องอยู่
ดู เออก๋วยเตี๋ยวหลอด
นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ย
เออ
เยอะคนมาเดินกัน น่ากินทั้งนั้นเลย
เหรอ คุณเอาหน้ากินไม่ได้ปลากิน
อ้าวน่ากิน ชอบพูดเหมือนคุณเชียร์บอกน่ากินนะว่าเอาปากกินนะ
เออ บ้าบอดีเหมือนกันเดินสนุกสนุก
ใส่แมสใส่แมสด้วย ขนมจีบเนี่ยขนมจีบก็มี
อืม อืม
สดๆอย่างนี้นะจัมโบ้ด้วยนะชิ้นใหญ่
เหรอ ขนมจีบจัมโบ้ เอ้ยสู้ร้านเฮียป๋องได้ป่ะ
เอานะโอ้
เฮียป๋องทำเองนะ
สู้เฮียป๋องไม่ได้หรอกเฮียป๋องใหญ่กว่า เนี่ยดูไก่ย่างดูไก่หมุนเนี่ยไก่หมุน
เออ
น่ากินร้านนี้ร้าน มาแบบว่า ไก่ย่างแม่มะลิ
อ๋อเหรอ50 ปีนะ
แต่ยังไม่เคยเห็นแม่มะลินะ
เออ
ยังไม่เคยเห็น
ใส่ย่างแม่มะลิแย่ไปแล้วนี่ไก่บับ
นี่ กระบับไก่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนาเล็กไปมาถ่ายลงช็อตไปเมื่อกี้นี่คนดูเยอะเลยนะ
เออ อืม นี่ก็ยังรถยังไม่ออก
นี่แหละ บรรยากาศของเราเป็นอย่างเงี้ย
เดอาจารย์
กี่ร้านนี่กี่ร้าน หลายร้าน
หลายร้าน แล้วมันเป็นยังไงดูแล้วมันเป็นยังไง
โอ้ก็บรรยากาศดีก็ถือว่ามันเป็นโอกาสดีของพี่น้องชาว
นี่กี่โมงกันเนี่ย
5 โมง 5 โมงกว่า 5:20 กว่า
5 โมงกว่านะ แล้วก็บรรยากาศดี
โอกาสดีของพี่น้องชาวโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลพนักงานหรือว่าพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้เนี่ยเขามีโอกาสได้
เนี่ย
มาเลือกกินอาหาร
ยังอ้วนไม่พอเหรอ
โอ้ยไอ้คุณจะคลอดแล้ว เอ้ยคุณเนี่ยคุณ
คนโรงพยาบาลยังอ้วนไม่พอเหรอ
ของเฮียป๋องนี่
เออ
ช่องเฮียป๋องนะคุณต้องเข้าใจนะไม่ใช่ช่องนั้นเล็กนะคุณอย่าเล่นมั่ว
เออ
เนี่ย บรรยากาศแบบเนี้ยพี่น้องชาว สัตหีบที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็มีโอกาสได้มา
อืม
เดินตลาด
เดินตลาดนะ
เนี่ย ทีนี้ถือว่าติดปากติดหูติดตากันแล้วนะ SRK Food Truck เนี่ย
ไม่เฉพาะคนโรงพยาบาลเราก็เท่าไหร่แล้ว
โอ้ก็ใช่ไง
คนโรงพยาบาลเราก็เท่าไหร่3,000จะ 3,000 3,000 จะ 4,000
ใช่เพราะมันเริ่มตั้งแต่ประมาณสัก บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงเนี่ยคนที่กำลังจะขึ้นเวรเนี่ยก็มาแล้วมาซื้อก่อนไปตุนก่อน
อืม อ่า
เอาไป กะว่าไม่ต้องมาเดินละนะสบายละนะ
เออ
ส่วนคนที่ หลังเลิกงาน4 โมงนะก็มาแล้วจะหิ้วกลับบ้านไปฝากลูกฝากหลานเทียบเห็นไหม
ซื้อกลับบ้าน ช่วงนี้ปิดเทอมก็จะมีลูกเด็กเล็กแดงเยอะ
โอ้โหบางทีมาเองเลยดู
เหรอ
เด็กมาเองนะวันนี้ เยอะแยะ
ก็สนุกดีลมเย็นดีนะเนี่ยลม
นะ โอ้โหลมเย็นมากเลยมันฝนจะตกหรือเปล่า
ดี คงเข้ากล้องอ่ะ คุณจะไปคิด
ยังดู
ฝนตกก็เย็นดี
เย็นดี
ไงขอบคุณนาเล็กมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยคร
อ๋อครับผมครับครับ ครับผมสวัสดีครัับ
บครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ฝากช่องนาเล็กด้วยนะครับ
ครับนาเล็กกิตนายไม่ได้เรื่องครับดูช่องเฮียป๋อง
<laughs> โอ้